สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มาเล่นเกม Minecraft นะครับตบมือตบมือดิ เย้
<laughs>
วันนี้กับ My X Winda นะครับผมแล้วก็ First Light Out นะครับผมโอเคขอย้ำนะครับผมว่ามา3คนนะครับมีผมดีทีโร่ My แล้วก็ First Light Out นะครับ โอเคมาเดี๋ยวบอกกด
เออไปเลยปะ
โอเคครับผม
เออช่างมันเถอะปะ
ไม่ห้ามไม่ต้องห้ามนะโอเค
ไอ้บอย
อะไร
เฮ้ยวันนี้อยู่กับคาเนชั่นด้วยนะครับผมดีใจด้วยนะ
โอ้
เออ
ไม่ลืมนะ ผมไม่ได้ลืม
โอ้เป็น <laughs>
นั่นแหละมาก่อนเริ่มคลิปนี้นะครับผมทุกคนอย่าลืม
ไม่
กลับมาสิพี่
กดไลค์คลิปนี้ถึงกี่ไลค์ดี40-50 ไลค์นะครับผมโอเคครับผมตอนนี้อยู่กับ Minecraft ไทยพีนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวอธิบายกฎก่อนนะครับอันนี้คือจะมีแผ่นซีดีนะครับผมนี่แผ่นซีดีมีทั้งหมด12เพลงนะครับ
ครับผม
ผมจะเปิดเพลงตรงนี้นะครับผมแล้วเพลงมันจะเป็นเพลงไทยนะครับเดี๋ยวอุ้ย
ครับ
ไม่ได้เดี๋ยวเปิดให้ดูเพลงนึงนะครับประมาณนี้ แบบนี้นะครับมันจะเป็นเพลงไทยแน่ๆทุกคน
อ่า
เคยฟังแน่นอนมันจะเป็นเพลงแบบ reverse ย้อนหลังนะครับแล้วผมจะให้3คนนี้ทายนะครับผมใครทายถูกได้ 10 คะแนนใครทายผิด-5ใช้คำใบ้-5นะครับ
อ๋อย้อนหลัง เดี๋ยว เฮ้ย
บอกเลยใช้คำใบ้ดีมากๆส่วนครั้งหน้าใครอยากให้เอาเพลงอะไรมาลองคอมเมนต์มาเลยนะครับผมส่วนใหญ่อยากได้แนวอะไรก็ได้นะ
โอ้โห ครับ
มาประจำที่อย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์เยอะๆกดติดตามกดกระดิ่งไป3 2 1เปิดเพลงเลยนะ ทุกคนสามารถใครดูอยู่ก็ ทายไปพร้อมกันนะครับผมจะเงียบปล่อยให้สามคนนี้ฟัง คาเนชั่นตอบแล้วหนึ่ง
ไม่รู้นะกู ไม่รู้ถูกเปล่า
เดี๋ยวบอกให้ตอบก็ตอบนะ
แต่มันคุ้นๆอ่ะ ว่าใช่อ่ะ
ใครรู้กดเลยครับผม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยกูกดไปละ
เอาไม่พี่ตอบแล้วไม่ต้องกดเลยต้องตอบ
อ่ะ ตอบแล้วอ่ะมึงหยุดเพลงก่อนดิ
แป๊บนึงรอเพลงจบ
อ่าแฟนใหม่นะคุ้นมายาลาบกับมิลิน
<laughs> ไม่ใช่มิลินพี่มิลลี
เออมิลีเออ
ทุกคนครับถูกไหมครับ ถูกนะครับผมถูกต้องนะครับผมคาเนชั่นที่บอยตอบ้ถูกนะผมคือเพลงชื่อว่าแฟนใหม่หน้าคุ้นนะครับผมมายาลากับมิลลีนะครับ
เฮ้ยมันกี่วันแล้ว เฮ้ยโอ ถูก
แฟนใหม่รุ่นหน้าคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ยังจำได้ดีว่าในตอนนั้นเธอบอกกับฉันว่าจงเชื่อใจ
ตบมือให้เขาหน่อย
เฮ้ย กูยังไม่รู้เรื่องเลย
ทุกคนครับสามารถทายไปพร้อมกันได้นะครับอยากให้เพลงอะไรมาคอมเมนต์มาเลยนะ มาต่อเพลงที่2นะครับผมเพลงนี้ดังมากๆเลยนะครับประมาณ1เดือน2เดือนตอนนี้ประมาณเอาไม่ใบ้ไป ผมสามารถบอกได้ว่าทุกคนเคยฟังนะครับ อย่าเพิ่งรอก่อน
คนรอแล้ว
เหลือใครครับเหลือคาร์เนชั่นนะครับผม
ขอผ่านแล้วกัน
โอเคเพลงก็จบแล้ว
เลยรู้แล้วเนี่ย
เพลงมัน 35 วิโอเคมาจบเพลงครับผม
เดียวดายของสไปซ์
ให้ไม่ โอ้โห
เดียวดายของสไปซ์
ไม่ก็รู้ไม่เหมือนกันใช่ไหมเออทีหลังตอบ
ฮะ มัน
ไม่ตอบอะไร
ก็เดียวดายไง
เออทีหลังถ้าจะตอบพร้อมกันนะให้กระซิบมาครับเทลมาโอเคเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
จริงเหรอวะ
ถูกแล้วถูกแล้วหยอกหยอก
ซิก้า เอ้า
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้ว
ได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอ รักดีๆแบบนี้ฉันนั้นจะคงไม่อาจเจอคืนนี้พี่ได้เงินล้านพี่จะเอาไปฝากเธอแม้เธออยู่ที่ไหนจะเอาสินสอดไปฝาก
เพลงที่3นะครับผมทุกคนเคยฟังแน่แน่แน่นอน100%ใครไม่ฟังตบเลย
โอ้แน่ใจ
แน่
อ่ะไหนดูดิ
เดี๋ยวพอเปิดปุ๊บอ๋อกูไม่เคยฟังโอเคครับผม
แน่นอน
ตอบเปิดเลยนะครับ3 2 1
อืม
เอาแผ่นหาย
เบลอเบลอ
3 2 1เอ้ยไม่มีใครตอบจริงดี
เพลงอะไรวะ
ดรอปกันหมดเลยอ่ะกูพูดเลย
เคยฟังทุกคนจริงๆ จบไหมเอาอีกรอบไหมอ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ฮะ
อันไหนลองอีกรอบนึงดิ
ใครใช้คำใบ้เลยใครจะใช้คำใบ้ไหมครับ
ใครมีคะแนนอ่ะตอนนี้
ตอนนี้ทุกคนคะแนนเท่ากัน10คะแนนเท่ากันอ่ะรอบสุดท้ายนะครับผม
แต่ตอนนี้คะแนน
ใช่
ใช้คำใบ้ได้นะใช้คำใบ้ได้นะ
ผมพยายามใช้เด็ดขาด
อ่า
ใช้ได้นะใช้ได้นะ
ไม่เอา
เปิดรอบสุดท้าย คิดคิดคิด
ทุกคนอาจจะเคยฟังแต่กูไม่เคยฟัง
ไม่พี่เคยฟัง
ไม่เคยอ่ะไม่คุ้นชื่ออ่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่คุ้นชื่อไม่คุ้นบีท
ไม่คุ้นด้วย
โอ้ยไม่คุ้นได้ไงอ่ะ คุณนึกไม่ออกเลยหรือเปล่า
ไม่แล้วไม่ได้ฟังบ่อยอ่ะ
ไม่ต้องหันมาทางนี้ <laughs> ไม่รู้
มีใครใช้คำใบ้ไหมใช่เหอะไม่มีโอเค
ไม่เอา
ไม่เอา
พวกคุณนี่รู้จักเพลง
ยังไงวะ
Flower ไหมครับ Flower
เมื่อ
ใช่บีดนี่จริงเหรอ
ฮะ ใช่เหรอ
เออมีผู้หญิงเป็นร้อยผู้ชายเป็นหมื่นนะ
เปิดใหม่ดิเปิดใหม่ดิเปิดใหม่
อ๋อ
ดูดูอ่ะ
ดิ
ไม่คุ้นอะมันแบบ
ดูนะอ่ะเปิดใหม่อ่ะเนี่ย เนี่ย
อ๋อกูไม่ได้ฟังบ่อยกูฟังรอบสองรอบ
เห็นไหมใช่
อ๋อเออใช่
เนี่ยนะ เฟิ
มีผู้
เออ
ร์สเฟิร์ส
หญิงเป็น
มึง
พี่เฟิร์ส
ร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่
เสียหนึ่งไป
พี่เฟิร์ส
จะ
หนึ่งเดี๋ยวมียิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาด
เพลงที่สี่นะครับผมเพลงนี้ไม่มีใครตอบถูกนะผมไม่รู้ว่าคนดูทุกคนตอบถูกหรือเปล่านะครับผมอ่ะต่อเพลงที่สี่นะครับ
อะไรนะ
โอ้โหเพลงนี้ อันดับแรกเราต้องฟังเสียงก่อนว่าคนเนี้ยใครร้อง
รู้อะแต่ไม่รู้ชื่อเพลงไม่เคยฟังเพลงนี้
เฮ้ยมีเสียงยังกูอันนี้เสียงยังกู
อืม
แต่ว่ามียังโอมาฟักเกอร์ด้วยมีเสียงยังโอมกับยังกูเพลงอะไรวะ
ฮ่า
เพลงอะไรอ่ะที่มียังโอมกับฟังยังกูฟีดด้วยกันอ่ะ
จบอ่ะลืมบอกทุกคนกับคนดูนะผมเพลงที่ผมเลือกมาหนุ่มเกิน10 ล้านวิวทุกเพลงนะอาจจะมีเพลงหนึ่งไม่ถึงบ้างนะเพลงที่เลือกมาเนี่ยเพลงที่เลือกมาเนี่ยไม่เกิน
อินเดียร้องไอ้สัส
2-3 เดือนเนี่ยไม่เกิน5 เดือนครับผมไม่เกินเอ้าไม่เกิน4 เดือนนะ10 ล้านวิวขึ้นทุกเพลงนะที่เลือกมาอ่ะอีกรอบนะรอบสุดท้าย
เพลงอะไรอ่ะที่เขาฟีก
อ่าโทษโทษโทษ
กัน
เดาแล้วกัน
เฮ้ยมีใครตอบไหมครับ 5 4 3เฟิร์สเอาไหม
ไม่อะ
เคย3 2 1
ยอมฟังเพลงของยังโอม
ไม่ต้องถูกแล้วแหละ
มาเฟียสเปนปะ
เฮ้ยผิด
ใช่ปะ
ถูกแล้ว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 ครับผมไม่ตอบถูกตบมือ
อ้าว นะ เย้
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเหล้าอย่างเพียวนะเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา
พวกคุณนี่ไม่ได้เลยทำไมแบบผมเปิดปุ๊บผมก็รู้อะ
เขีย เอาก็มึงเป็นคนไอ้เนี่ย
อ๋อ
ทำไมคนทำ
มาเพลงที่5นะครับผมมาต่อ
อ๋อ
เพลงนี้ยังไม่ถึง10 ล้านนะแต่อีกตอนนี้9 ล้าน
นานปะเพลงนานแล้วปะ
ไม่นาน 3-4 เดือน
เหมือนคุณเคยฟังอยู่อะเพลงเดียวกับเพลงเดียวกับเป็ดป้าแต่ว่าคนร้องคนเดียวกันแบบเพลงอะไรวะ
เฮ้ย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 เขาเฮ้ยเขาเดาถูกแล้วเขาเดาถูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่
ไม่รู้ไม่เคยฟัง
เอ้ยทุกคนอาจจะตอบไม่เหมือนทับเทลมาทับเทลดีซีโร่มาครับเราดูคำตอบนะครับถ้าพูดใช่ไหมคนอื่นอาจจะตอบตามได้ โอ้แต่ละคนโคตรผิดหวังเลย
ไอคนร้องอะมันใช่แต่ไม่รู้เพลงอะไร
ไลเอาตอบว่าลิ้นติดไฟนะครับคาเนชั่นตอบว่าเป็ดป่ะผิดทั้งคู่เลย
เพลงอะไร
มันก็ต้องผิดแล้วแต่
เพลงชื่อเมลเบิร์นน่ะเรียกว่า
ไม่เคย ฟัง
Six in the morning
เพลงอะไรวะ
ไม่ต้องรีบนอนนะอันนั้นน่ะโอ้โห
อ๋อ
เอออันนั้นน่ะเอออันนั้นน่ะเออ
โอ้โหเหี้ย
ไม่เคยฟังไม่เคยฟังไม่เคยฟัง
กูได้ฟังแค่รอบเดียวอ่ะฟังแค่รอบเดียวอ่ะ
Six in the morning
โอ้ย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 เดี๋ยวก่อน ฉันว่าอย่าเพิ่งไปเลยเธอ เดี๋ยวก่อน miss เขาตั้ง8เบอร์ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เดินรอบเกาะช่วยพยุงเธอเดินจูงมือเออสุดจะเสือเพราะหานกยูงเจอหยุด
คนดูทุกคนครับตอบถูกกันไหมครับผมต้องมีแหละอยากให้เพลงอะไรมาลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับไปเพลงที่6นะครับครึ่งหนึ่งแล้วมา3 2 1โอ้ผมว่าเพลงนี้ไม่เอาเพลงนี้ไว้สุดท้ายแล้วกัน เพลงนี้ไว้สุดท้ายอ่ะ
spoil มาแล้ว
มันคือเพลงอะไรกูไม่รู้เลย
เพลงนี้ก่อน
เหมือนหลุดตัวอย่างมาแล้ว
เพลงนี้ฮิตใน TikTok นะครับผมต้องใบ้ด้วยนะ เฟิร์สน่าจะเคยฟังเฟิร์สน่าจะเคยฟังแหละ
เฟิร์สใครฟังอย่างเดียวอะ
คิดดีๆ จบแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่มีใครตอบได้จริงเหรอวะ
เดี๋ยวนะเพลงไทย
เอา มีแต่มึงอ่ะ
เพลงอะไรวะ
เพลงไทยปะ
ใช่
เพลงไทยเนี่ยแหละ
มีเพลง ไทยทุกเพลงฮิตใน TikTok ด้วย
อะไรวะ
รอบท้ายรอบสุดท้ายแล้วกันรอบสุดท้าย ผมเลือกคนทายเพลงไม่เป็นมาเล่นนะครับ <laughs> ลองคิดดูที่เขาเต้นใน TikTok อ่ะ
เต้นใน TikTok ใช่ปะ
อืม
เนาะ
เฮ้ย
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 เฉลยไปเลยเฉลยไปเลยไม่รู้กันหรอก
เออ Happy Wife Happy Life
<laughs> ไม่เคยฟังอ่ะ
ฮะ เคยฟังแต่ว่า
ไม่เคยฟังอ่ะ
มันทำนองเปลี่ยนมาก
ไม่ ไม่เคยฟังใช่ไหม โอ้โห
เคย
ไอคนฟังเพลงแนวนี้บ่อยๆนี่ก็ตอบไม่ได้นี่กูว่าขนาดไม่ค่อยได้ฟัง
อีกคนนึงก็ฟังอีกคนก็ไม่รู้โอ้
การยังผมเขาไม่เรียกว่ากลัวเมียเขาต้องเรียกว่าให้เกียรติคนที่เรารักไม่ทำให้หึงไม่ทำให้ไม่สบายใจทำให้
เพลงที่ 7นะครับมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้เคยฟังกันหรือเปล่าเพลงนี้ปล่อยได้3 วัน
โอ้โหกูไม่รู้แล้วอันนี้กูไม่รู้แล้วอันนี้กูไม่รู้ละ
ปล่อยได้3 วันตอนนี้จะล้านวิวแล้ว แต่ไมค์อ่ะน่าจะฟังนะเพราะไมค์เพิ่งพูดไป เสียงคนเดิมด้วย
สไปซ์อ่ะรู้ว่าสไปซ์อ่ะ
เออให้เปิด YouTube เลยให้เปิด YouTube ดูเลย เปิดเลย หาใน YouTube เลย
ไม่เปิด
ออกได้กี่วัน
3 วัน
3 วัน
1 2 3 วันนี่แหละ เออให้เปิด YouTube เลยนะครับ เออ
ตามสบายเลยพวกมึงอ่ะ
อ่ะทำไมว่าสไปรู้สึกจะมีเพลงหนึ่ง
นาพิมพ์มาพิมพ์มาทับเธอมา ทุกคนตอบถูกไอ้เต้านะครับผมเก่งมากครับพวกคุณรู้ได้ถือว่าดีมากนะครับ
เอากูมา
ไอ้เต้าน่ารักเธออย่าเพิ่งทำเกินไปน่ารักอย่างเธอแล้วจะไปหาที่ไหนขอไอจีฟอหน่อยฉันว่ามันคงไม่เกินใจตอนนอนแบบเธอฉันว่าไม่มีใครค่ะ
เพลงที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับมาเริ่ม
อันนั้นสิ อันนี้กูมั่นใจอันนี้กูมั่นใจแล้ว
อย่ากดรัวมา
ได้เลย <laughs> แน่นอน100%
แบบคำแบบเนี้ยชูฉียูฉียูฉียูยูมัวมัวพูดอะไรอะ
โคตรมั่นใจอ่ะกูโคตรมั่นใจอ่ะเพลงเนี้ย
อันดับแรกเราต้องนึกก่อนนะครับผมว่าคนเนี้ยคือเสียงของใครนะครับ
ฟังบ่อยมาก รู้แล้วอ่ะคือกูรู้แล้วอ่ะ
ใครวะ
ตั้งแบดไว้เพลงลิ้นติดไฟแน่นอน100%
ถูกต้องนะใช่ไหม
ยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยสนังลีไข่หอยและยังไม่ไข่มียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูมีมาใส่ในหัวหมู
มาสามเพลงสุดท้ายนะครับเอ้ยสี่เพลงสุดท้ายมา3 2 1เฮ้ยเพลงนี้เคยฟังแน่ ฟังทุกคนผมว่าฟังทุกคน อาจจะไม่เคยฟังแต่ผ่านหูนี่แหละ
โอเครู้แล้ว
เอ้ยอย่าออกดีเข้ามาสิอย่าท้อเลย
กูรู้แล้ว กูรู้แล้วเพลงอะไร
กูท้อเลยไอ้
ไม่เคย
กูรู้แล้วเพลงอะไรกูรู้แล้วเพลงอะไร
เหี้ย
เข้ามาเข้ามา
กูจำกูจำบีทกูจำบีทได้เลยอ่ะ
แบบ หนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบเดี๋ยวเปิดอีกรอบ
จำบีทได้เลยครับผมนี่จำบีทได้แม่นเลยครับ
ฮาไหมเฟิร์สเพลงฮาไหมเพลงฮาไหม อ้าวไม่ตอบ ยอมไหมครับคนนี้
ยอมดีเฮีย
โอเคไปนั้นยอม
ไอ้บอยมึงต้องเคยฟังไว้เพลงเนี้ยดังมาก
เออ
เออ
กูไม่ค่อยได้ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เอาเฟิร์สลองพูดท่อนติดหูมาดิ
คเมตาฟลูชคเมตาฟาช
โอ้โห
ไม่เพลงชื่ออะไรแม่ไม่เพลงชื่ออะไร
ไอ้เหี้ย
รู้เพราะเฟิร์สพี่เฟิร์สบอกเอา นั่นไงแทนบ่อยถูกต้องครับผมถูกต้อง
ใช่ครับผมถูกด้วยใช่ไหมผมเดา
ทำไมกูไม่กดตามมัน
คาเม
ผิดนะ
วะไอ้เหี้ย
ตาปุช
ខមេតំព្រួតខមេតំប្រាច់ខមេតំព្រួតគឺសមុខជីមត្រាត់ខមេសំទ្រាវ
มาครับ
40 40 เท่ากันแล้วครับผม
ขอบคุณพี่เฟิร์สจริง
เฮ้ยตอบได้ทุกคนเลยอ่ะ มาเดี๋ยวปล่อยเพลงเล่นก่อนให้ทุกคนดูฟัง เพลงนี้ก็ฮิตใน TikTok นะครับ
เอาเมื่อกี้กูกดเหรอ
เออ
เอ้าไม่ได้กดนะ
รู้แค่ว่าเสียงสไปซ์อ่ะรู้แค่ว่าเสียงสไปซ์
ไม่ได้กด
เนี่ยโคตรชัด
ๆอ๋อเฮ้ยลืมโอ้โหขอให้ตอบเนื้อ
พิมพ์มา
อ่า
ทับเทลมาทับเทลมาทับเทลคือถ้าผมเอาคนไหนมาบ่อยเกินไปอ่ะ ก็คือผมจะเลือกเพลงที่แบบดังๆมานะครับไม่ใช่แบบไม่เอาคนนี้มาวะทุกคนคอมเมนต์เพลงมาเลยอยากให้เอาเพลงอะไรมาผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
งั้นรอบหน้ากูไม่มาละ
เฮ้ยต้องมาโอเคไมค์ตอบถูกนะผมเฟิร์สตอบผิดนะครับ
อ้าวเพลงอะไรอ่ะ
มันมีท่อนไหนอีกผมตอบว่าพี่งงงงงอ่ะเท่านั้นแหละรู้แหละ
ใช่ ตอนนี้เพลงเฉลยนะครับผมเพลงชื่อว่าปิก้าปิก้า
งงงอีบอกมาผมทำพอพี่งงงงงง เจอได้ที่บางประกงงงงงเงินอยู่ในแบงค์เพื่อนที่โรงเรียนบอกว่าผม
โอ้โหเพลงนี้ฟังให้เคยให้ฟังไปแล้ว
อืม อืม
โห
มิวลี่อ่ะรู้ว่าเสียงมิวลี่แน่เลย
กูตอบไปแล้วดินะ
ไม่แน่ใจอ่ะยอมว่ะ
สุดปังปะวะไม่รู้เดา
ถูกต้องไม่ต้องเดาไม่ต้องเดาถูกครับถูกต้อง
สุดปังน่ะเออกูมั่นใจว่าสุดปังแต่กูก็ไม่กล้ากดโอ้
โอ้ยโดนหักคะแนนโดนหักคะแนนกลัวอะไรเออ
สุดปัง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 ปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุด
ไม่รู้ว่าทุกคนเคยฟังเพลงนี้หรือเปล่าเป็นอัลบั้มใหม่
โอ้โหกูไม่เคยแล้วล่ะ
โอ้
ประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้ว
ฟังไม่ได้กูยังไม่เคยฟังเลย
วะ
เสียงเหมือนยูบอยทีเจเลย
ใช่
อัลบั้มใหม่
เพลงอะไรวะ
วะ
ซุปเปอร์ไซย่าเหรอ
ถูกต้องไป
อ้าว อ้าว
อยากใส่ข้าวแล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยติดเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยไอ้สัตว์ทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
ประกาศคะแนนเตรียมรู้นะผมเตรียมรู้นะครับผมทุกคนเตรียมรู้นะครับเออไม่แกงคนได้คะแนนเยอะสุดนะครับผมคือเอ็กลินดานะครับ60คะแนนนะอย่ากดปุ่มเล่นคนที่2นะครับผมคือเฟิร์สนะครับผมไล
ครับผม <laughs> โอเคโอเค
หยุดแกงมึงต้องหยุดแกงกูไม่มึงต้องหยุดแกงกูเดี๋ยวนี้
เอา 50 คะแนนนะครับผม อันดับโลผมจะไม่พูดนะครับ20คะแนนนะครับผม
<laughs>
ว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะว่าอะไรนะ
โอเคทุกคนทายถูกกันกี่เพลงนะผมลองคอมเมนต์มานะผมอยากให้เอาเพลงอะไรลองคอมเมนต์มานะผมอยากเอาคนนี้มานั่นแหละแบบอยากเอาให้เอาเพลงเนี่ยมาอยู่ใน part ต่อไปแล้วครับผมพิมพ์มาเอาพิมพ์ชื่อเพลงมานะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมขอ30-50ไลค์ประมาณนี้นะครับกดติดตามช่อง X Linda ไลเอาแล้วก็ Carnation นะครับผู้ได้20คะแนนนะครับผมโอ้ยลืมไปอย่าแกล้งโทษโอเคแล้วครับผม
ก็แกงเลย
บ๊ายบายนะจ๊ะ